ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้คุณรู้อะไรกันไหมว่าคนตามหาชานพเก้ากันให้ โอ้ย ให้แบบ ทั่วฟ้าเมืองไทยทุกคนคะ ต้องมีค่ะ ใครยังไม่มีชานพเก้านะคะต้องมีติดบ้านค่ะทุกคนอันนี้จะบอกเลยต้องมีติดบ้านนะคะเข้าไปแล้วเขย่าก่อนนิดนึงนะคะเพื่อให้ซองชานะคะให้น้ำมันแบบเข้าไปเร็วๆนะคะซองชาและเชือกนะคะทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะอ่ะไอ้ก่อนไม่มีค่ะไม่มีแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะอาชงด้านนี้นะคะ สมัยก่อนไม่ได้มีแบบนี้นะคะซองชาทำมาจากเยื่อใบหม่อนแล้วข้างในนะคะสมุนไพรแท้ๆเลยค่ะ มันก็คือเอาสมุนไพรที่ปลูกแบบไม่ต้องใช้ยา เก็บมาไปตรวจสอบเอาสมุนไพรไปตรวจสอบ ว่ามีสารอะไรไหมมีสารปนเปื้อนไหมมีสารประหลอดไหมมีสารหนูไหมมีสเตียรอยด์ไหมหลังจากตรวจสอบเสร็จก็ส่งเข้าโรงงานโรงงานก็ไปทำความสะอาดไปตากด้วยอุณหภูมิทำความสะอาดนะคะโดยการพ่นปรืดปรืดปรืดเป็นเหมือนน้ำที่นะคะดูแลเพื่อที่จะเข้าเครื่องนะคะหลังจากนั้นก็ใช้เครื่องในการฆ่าเชื้อตรึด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 เสร็จแล้วก็ออกมาบดนะคะกระบวนการเนี้ยค่ะอีฉันไปดูกับตานะคะไม่ได้พูดเองนะคะไปดูกับตานะคะไปเห็นกับตาเลยว่ากระบวนการเขาเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นค่ะทุกขั้นตอนนะคะ ของเรามาแบบว่าไม่ได้ต้มหม้อนะคะผ่านกระบวนการวิธีการในเรื่องของการฆ่าเชื้อการตรวจหาสารปนเปื้อนทุกอย่างแล้วนะคะแล้วที่สำคัญหลังจากนั้นนะคะเรายังมาใช้เชือกและ ซองที่ทำมาจากเยื่อใบหม่อนมีใบ certificate นำเข้านะคะทุกคนคนค้าสมุนไพรเรานะคะได้รับฮาลาลติดต่อกันนะคะไม่ได้ง่ายนะอย.กับฮาลาลไม่ง่ายนะเกี่ยวกับสมุนไพรถ้าเกี่ยวกับอย่างอื่นอันนี้ไม่รู้แต่ถ้าเกี่ยวกับสมุนไพรไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เอาเป็นว่าฮาลาลขอเป็นปีถึงผ่าน นิดนึงก็ไม่ได้ทุกคนถ้าอันนี้ไม่ใช่เยื่อใบหม่อนก็ไม่ได้นะคะคือเขาตรวจสอบถึงขั้นเม็ดพลาสติก สินค้าของนพเก้าตรวจ DNA โดย คนที่มาตรวจเกี่ยวกับฮาลาลนะคะตรวจ DNA ของเชือกตรวจ DNA ของซองตรวจ DNA ของสมุนไพรถ้ามีเคมีมีสารหนูมีสเตียรอยด์หรือมีสารเคมีปนนิดนึงจบค่ะไม่มีวันได้ค่ะนพเก้าผ่านมา3ปีแล้วนะคะ นพเก้าได้มา3ปีแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนครูกินมา8ปีนะคะไม่หาหมอเลยยังไม่ไปหาหมอเลยนะคะไม่กินยาเคมีเลยนะคะเคยแต่ไปตรวจสุขภาพประจำปีเท่านั้นแล้วเป็นไงปอดตับไตไส้พุงม้ามลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารมดลูกปากมดลูกปีกมดลูกดีหมดนะคะ <laughs> นะแมมโมแกรมนมอย่างเงี้ยหรือว่าตรวจภายในดีหมดนะคะทุกคนค่ะก็นั่นแหละ นะก็ไม่รู้จะว่าไงนะคะทำเองกินเองนักเลงพอนะคะก็เลยอยากมาส่งต่อเพราะฉะนั้นใครสนใจทักพี่น้องนพเก้าได้เลยนะคะทุกคนอย่ากลัวสีนะไม่ใช่ไวน์นะอันนี้2ซองเข้มๆนะคะ2ซองเข้มๆ โอ้ยทุกคนลองนะ ถ้าใครที่เคยกิน2แล้วมากิน1นี่ไม่รอดเพราะอะไรรู้ไหมมันติดความเข้มมันติดความเข้มนะคะอย่างครูเคยกิน2แล้วพอมาให้กิน1นะมันแบบ นะมันเหมือนลืมกินอะอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากแล้วหลายคน กลัวรสชาติขมเฟื่อนฝาดไม่มีค่ะนะคะเราไม่ใส่น้ำตาล นะคะเพราะว่าเราใช้ อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคนอันนี้คือความหวานจากหญ้าหวานนะคะแล้วก็เปรี้ยวจากกระเจี๊ยบนะคะแล้วก็มะขามป้อมนะแล้วสีเนี่ยออกมาจากอย่างที่บอกค่ะกระเจี๊ยบกับคำฝอยนะคะแล้วสีมันจะความหอมก็มาจากพวกมะตูมใบเตยอะไรพวกนี้ค่ะความหอมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะวิธีการนะคะใส่น้ำร้อนไว้อีกครั้งหนึ่ง นี่ คอยดูนะอันนี้มันจะเริ่มออกไอ้พวกแข็งๆเริ่มออกแล้ว นะคะ เนี่ย ดูนะ แก้วที่2อะค่ะก็จะเป็นสีออกเขียวๆนะคะอะไรที่เป็นสมุนไพรที่แข็งๆอะค่ะมันจะมาออกแก้วที่2นะคะมันเริ่มเปื่อยเริ่มยุ่ยนะคะไม่ใช่เริ่มยุ้ยนะคะเริ่มยุ่ยมันก็จะออกแก้วที่2อ่ะ ทุกคนคะอย่ารอให้ป่วยแล้วมาดูแลตัวเองมันไม่ทัน